ใครก็อยากได้อาจารย์ เอาเอารถรถดำมาเลย
ก็ข้างล่างแถวหนึ่งข้างบนแถวหนึ่งนะครับ รับรองว่าไม่ชนกันแน่เพราะว่า
อ่า
คนละจุด
รบรบกวนลูกค้าพอดีลูกค้าจะรบกวน ลูกค้าเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทันค่ะ
อ่าเร็ว อ๋อจะไปเอารถอ่ะเดี๋ยวเรารีบกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องรีบจับฉลากแป๊บเดียวฮะสองรางวัลเท่านั้นใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเปิดเก่งเลยไหม
เราจะได้เห็นอ่ะเกมดูที่จัดดูว่าคุมไหมครบไหม
เดี๋ยวขยับมาฝั่งซ้ายนิดนึงครับ
อ่าโอเค
ด้านบนขอฝั่ง
แถวล่างก็ได้นะคะนั่งก็ได้นะ
ด้านบนได้อีกป่ะ
ได้ไหมพี่พอนะได้ก็ได้
อ๋อโอเค เห็นเห็นหมดเปล่า
หมดครับหมดครับ
เอาดินจงเข้ามาให้ดูแน่นๆหน่อยไขมันอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
พี่เสื้อขาวขึ้นไปด้านบนได้ไหมครับ
โอ้
ไม่ได้
โอเค ครับสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งขอชูมือรูปหนึ่งนะครับสาม ชูยกนิ้วก็ได้ครับ
เอ้ย <laughs>
สามสองหนึ่ง เรียบร้อยครับ
โอเคครับอ่าเดี๋ยวจับรางวัลเลยครับอามานีมาจับคนแรกครับ อามานีมาจับคนแรกนะครับจะให้มานีจับ วงแรกนะครับมานาจับวงที่สองอ่ะโอเค